ดื่มน้ำให้ถูกช่วงเวลาช่วยเรื่องขับถ่าย สุขภาพไตดี การมีสุขภาพที่ดีด้วยน้ำดื่ม นับเป็นวิธีการที่ประหยัดที่สุด แต่ต้องดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ พอดี ก็จะดีต่อสุขภาพ ทั้งยังช่วยทำความสะอาด ชำระล้างอวัยวะภายในของร่างกาย ช่วยย่อยอาหาร ขับถ่ายสะดวก ท้องไม่ผูก สุขภาพดี น้ำดื่มส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไร น้ำสะอาดเป็นสารอาหารชนิดหนึ่งที่คนเรามักจะนึกไม่ถึง ซึ่งการดื่มน้ำที่สะอาดและเพียงพอ จะทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์มากมาย เช่น ระบบต่างๆในร่างกายได้รับการกระตุ้นและพร้อมที่จะทำงาน โลหิตไม่ข้น การไหลเวียนเป็นไปได้ง่าย หัวใจไม่ทำงานหนัก ไม่เมื่อยล้า ไม่เหนื่อยง่าย หัวใจทำงานเป็นปกติ ลมหายใจสะอาดสดชื่น ในตาสดใสเป็นประกาย มีน้ำหล่อเลี้ยง ไม่มีเส้นเลือดแดงกล่ำ ไม่แสบตา ลดปัญหาร้อนใน ปากและลิ้นสะอาด ผิวกาย ใบหน้าชุ่มชื่น การขับถ่ายของเสียสะดวก ท้องไม่ผูก ปัสสาวะใสสะอาด ไม่ปวดหลังและบั้นเอว สุขภาพไตดี รูขุมขนมีเหงื่อชุ่มเย็นเสมอ น้ำดื่มแบบไหนที่ดีต่อสุขภาพ การเลือกและการดื่มน้ำในชีวิตประจำวัน ควรเลือกน้ำดื่มที่มีคุณภาพสะอาด ปราศจากสิ่งปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไม่เป็นน้ำที่ร้อนมากหรือเย็นจัด โดยวันหนึ่งๆควรดื่มน้ำประมาณ หกถึงแปด แก้ว วิธีดื่มน้ำให้ถูกช่วงเวลา ถ้าเป็นน้ำอุ่นๆเล็กน้อย ควรดื่มในตอนเช้า จะทำให้ร่างกายขับถ่ายได้ดีขึ้น ลำไส้สะอาด ควรงดดื่มน้ำในปริมาณมากประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนอาหาร และหลังกินอาหาร ไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำครั้งละ สองสาม แก้วติดต่อกันทันที เพราะจะทำให้เกิดอาการจุกเสียด แน่นท้อง ระยะเวลาที่ควรดื่มน้ำในหนึ่งวันอาจเปลี่ยนแปลงได้บ้างเล็กน้อยตามความสะดวก ตื่นนอนตอนเช้า ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ตอนสายช่วงเวลาประมาณ เก้าถึงสิบ โมง ดื่มสองแก้ว ตอนบ่ายช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ดื่มสองแก้ว ตอนค่ำช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ดื่มสองแก้ว ก่อนเข้านอนดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้ว เพื่อให้น้ำที่ดื่มไหลเวียนชะล้างสิ่งตกค้างในลำไส้และกระเพาะอาหาร ถ้าเป็นน้ำอุ่นจะช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้น